เวลาพอเราเดินแล้วรู้สึกเหนื่อยๆนะ พอนั่งพักแล้วก็สบายขึ้นมานิดนึง โยมบางคนเขาบอกว่า ผมอุตส่าห์เดินกันมากับแฟนผมเดินมาตั้งไกล สุดท้ายก็ได้แค่เดินมาส่ง พอฟังแล้วสะดุดหูดีเหมือนกันนะ สุดท้ายพระอาจารย์ครับผมได้แค่เดินมาส่งเขา นึกว่าจะเดินไปด้วยกันตลอด แต่สุดท้ายได้แค่มาส่งและตอนเนี้ย เขาเดินต่อกับคนอื่น ก็เลยต้อง พิจารณาว่า ถ้าหากว่าเราคิดจะเดินกับใครสักคนเนี่ย นะเชื่อว่าโยมเราทุกคนคงไม่ได้มีใครคิดว่าจะไปทิ้งกันกลางทาง คงไม่มีใครคิดว่า เราจะปล่อยมือกันกลางทาง ทุกคนตั้งเป้าไว้หมดเลยว่าเราจะไปให้ถึงปลายทางแต่เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้ตลอดเส้นทางการเดินทางเนี่ย มันจะไปมีเหตุอะไรที่ทำให้จะต้องปล่อยมือกันชีวิตมันไปต่อกันไม่ได้มันไม่มีใครรู้เลยว่าเหตุปัจจัยจะแทรกซ้อนอะไรบ้างมือที่สามอะไรมันจะมาแทรกบ้างหรือว่าใจใครจะเปลี่ยนก่อนใจใคร ไม่มีใครทราบได้เลย แต่ก็ลองพิจารณาดูว่า ก็ดีเหมือนกัน อย่างน้อยถ้าวันนี้ใครกำลังนั่งเสียใจว่า อยากไปต่อแต่ไปไม่ได้สุดท้ายได้แค่มาส่ง ก็ดีเราได้มาส่งเขาก็ดีเพราะอย่างน้อยๆเนี่ยเดินกันมา 20% แล้วถ้าเขาจะไปต่ออีก 80% 80% มันอาจจะเกิดจาก 20% ที่เราให้ความเข้มแข็งกับเขาก็ได้ ได้ฝึกความเข้มแข็งได้ฝึกทักษะชีวิต จนกระทั่ง เขาตัดสินใจที่จะไม่เดินไปต่อกับเราเรามาส่งแล้วเขาขึ้นรถคันต่อไปไปกับคนอื่นอีก 80% นั่งภูมิใจดีไหมโยม นั่งภูมิใจก็ดีเหมือนกันนะว่า เนี่ยที่เขาไปต่อได้เนี่ยเพราะไอ้ 20% เนี่ย ที่ใช้ชีวิตร่วมกันในตอนต้นๆนี่แหละ ถ้าไม่มี 20% นะ 80% ของเขาเนี่ยเขาไปต่อไม่ได้ ภูมิใจในความสุขที่เขามีดีกว่ามันอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นสุขที่เกิดจากเราก็ได้มั้ง ถ้าเราคิดว่า ความสุขที่เราอยากให้เขามีความสุขอยากให้เขามีความสุขแต่สุดท้ายมันมักจะจบด้วยตรงที่ว่า มันต้องสุขกับเราสุขกับฉันเท่านั้นถ้าคุณไปสุขกับคนอื่นแสดงว่ามันไม่ใช่ความสุขที่ฉันต้องการอย่างเนี้ยมันก็เป็นเรื่องของการเห็นแก่ตัวเกินไป งั้นถ้าคิดจะรักเขาก็คงจะต้องรักแบบว่า สุขกับใครก็ได้แต่ขอให้มันเป็นสุขของคุณก็แล้วกัน และมันคือ 20% ที่เดินกันมาสั้นๆ และเขาก็เดินต่อไปกับคนอื่น นั่งภูมิใจ80% ของคุณมันคือ 20% ที่ฉันได้บ่มเพาะให้คุณแข็งแรงและเดินไปต่อ งั้นถ้าความรักวันนี้วันแห่งความรักเนี่ย มันจะเป็นวันที่ทำให้คนหลายคน นึกถึงชีวิตที่ผ่านมาแล้วไม่มีความสุข ลองนึกอะไรที่มันเป็นความสุขของคนอื่นแล้วเรามีความสุขกับความสุขของเขา อันนี้จะตอบโจทย์ความสุขที่แท้จริงมากกว่าที่จะนั่งนึกว่าทำไมไม่สุขกับฉัน ความเห็นแบบเนี้ย มันเห็นแก่ตัวเกินไปและสุดท้ายคนคนนี้ก็จะไม่มีความสุขอีกเลยทั้งชีวิต เพราะว่า เขานึกเข้าข้างตัวเองมากเกินไป ก็รู้สึกว่าได้ข้อคิดนิดหน่อยเนื่องในวันแห่งความรักวันนี้ก็ขอให้ทุกท่าน รัก อย่างไม่เห็นแก่ตัวนะแล้วชีวิตมันก็จะมีความสุขได้กับทุกมิติของชีวิตนะขอเจริญพร